สงครามเกาหลีเป็นสงครามที่เล่าขานกันน้อยครับ เพราะว่าสงครามเกาหลีมันไม่ได้ใหญ่เท่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่จึงไม่รู้ความเป็นไปครับสำหรับสงครามเกาหลี โดยในที่ประชุมพอสแดมเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ ประธานาธิบดีทรูแมนแห่งสหรัฐขอให้โจเซฟ สตาลินแห่งสหภาพโซเวียตประกาศสงครามต่อญี่ปุ่น และทำการยึดครองเกาหลีครับ โดยเพื่อให้สงครามในเอเชียแปซิฟิกจบเร็วยิ่งขึ้นครับ สหภาพโซเวียตจึงได้ทำเช่นนั้น และปลดอาวุธของญี่ปุ่นในเกาหลี ทั้งหมดนี้จึงได้จัดตั้งรัฐบาลในเกาหลีเหนืออย่างรวดเร็ว สหรัฐเกรงว่าสหภาพโซเวียตจะมีอิทธิพลไปในคาบสมุทรเกาหลี โดยแบ่งประเทศเกาหลีเป็นสองประเทศนะครับ ณ เส้นขนานที่ สามสิบแปด โดยเกาหลีฝ่ายเหนือมีรัฐบาลและมีกองทัพที่เป็นปึกแผ่นครับ และมีความเพียบพร้อมอย่างรวดเร็ว แต่สหรัฐถือว่าเกาหลีอยู่นอกอาณาเขตความมั่นคงของสหรัฐ จึงไม่ได้สนใจมากนักในเรื่องนี้ครับ โดยไม่ให้ความสนใจและใช้บุคลากรเดียวกันภายใต้อำนาจญี่ปุ่น เพื่อทำการบริหารงาน ทำให้เกาหลีฝ่ายใต้เต็มไปด้วยความวุ่นวายครับ และคิมอิลซุง ผู้นำเกาหลีเหนือในตอนนั้นนะครับ เห็นเป็นโอกาสในการรวมชาติให้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน เกาหลีเหนือเข้ารุกในประเทศเกาหลีใต้ผ่านเส้นขนานที่ สามสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ครับ โดยกองกำลัง เจ็ดหมื่นห้าพัน นายครับ พร้อมรถถัง ที สามสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นเป็นรุ่นล่าสุดของโซเวียต ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนไม่เห็นด้วยกับการรวมชาติ โดยเกาหลีเหนือยึดกรุงโซลได้เพียงเวลาหนึ่งวันครับ ประธานาธิบดีทรูแมนลังเลกับการจัดการสถานการณ์คับขันในตอนนี้ ซึ่งเนื่องจากการขออนุมัติจากสภาต้องใช้เวลานาน จึงหันไปหาสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ซึ่งได้การมติได้ง่ายครับ ทำให้สหรัฐกับประเทศสมาชิกส่งทหารเข้าไป เนื่องจากสหภาพโซเวียตกำลังคว่ำบาตร โดยสหประชาชาติที่รัฐบาลจีนในไต้หวันเป็นสมาชิกของสหประชาชาติ โดยมตินั้นจึงไม่ได้รับการวีโต้แต่อย่างใดครับ โดยกองกำลังสหประชาชาติอยู่ภายใต้การบัญชาของกองทัพบกสหรัฐครับ โดยมีกองทัพที่ แปด เป็นศูนย์กลาง และกองทัพที่ส่งเข้าไปเป็นทหารราบที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเก้า ครับ แล้วก็มีกองทหารม้าที่หนึ่ง กองทหารราบที่ ยี่สิบสี่ เริ่มปฏิบัติการเป็นหน่วยแรกครับ ที่เมืองโอซาน เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม หนึ่งเก้าห้าศูนย์ กองกำลังฝ่ายสหรัฐได้รวมตัวแล้ว และมีทหารประสบการณ์ในการรบเพียงไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่คือสาเหตุที่ทำให้แพ้เกาหลีเหนือครับ แล้วก็ต้องหนีทัพออกไป และถูกขับไล่จนเหลือที่มั่นเล็กๆครับ โดยรอบเมืองปูซาน โดยณสิ้นเดือนสิงหาคม หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ต่อเมื่อทหารสหรัฐยกพลขึ้นบกที่อินชอนในเดือนกันยายน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยต้องตัดกองกำลังของเกาหลีเหนือทางด้านตะวันตกและรุกเข้าไปอย่างขนาดใหญ่ด้วยกองกำลังสหประชาชาติที่รับการส่งเสริมกำลังอย่างเต็มที่ โดยกองทัพเกาหลีเหนือก็ต้องหนีทัพออกไปอย่างรวดเร็วข้ามเส้นขนานที่ สามสิบแปด จนไปถึงแม่น้ำยาลู โดยเป็นที่แบ่งเขตระหว่างจีนกับเกาหลี บางแห่งก็เป็นกองกำลังสหประชาชาติที่ยึดได้ที่ติดชายแดนเลยเช่นเมืองโซซาน ณ ประมาณสิ้นเดือนตุลาคม หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ครับ โดยในระหว่างการรุกกลับของกองกำลังสหประชาชาติ รัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนได้เตือนรัฐบาลสหรัฐผ่านเอกอัครราชทูตอินเดียว่า รัฐบาลจีนจะแทรกแซงถ้ากองกำลังสหรัฐอเมริกาเคลื่อนเกินเส้นขนานที่ สามสิบแปด โดยส่วนเหตุผลของจีนเองก็คือการคุกคามต่อความมั่นคงของจีนที่จะต้องใช้ไฟฟ้าพลังงานน้ำจากเกาหลีเหนือ และถูกปิดกั้นจากภายนอกทั้งด้านเกาหลีเหนือเวียดนามและไต้หวันครับ และนอกจากนี้การรบด้านเกาหลีจึงได้เปรียบกว่าการรบด้านเวียดนามกับไต้หวัน กองทัพของกองกำลังสหรัฐที่เข้าไปในเกาหลีเหนือที่กองทัพที่แปดเคลื่อนตัวชายฝั่งตะวันตก กองทัพที่สิบโดยได้เคลื่อนตามชายฝั่งตะวันออก และกองกำลังเกาหลีใต้ได้เคลื่อนระหว่างกึ่งกลางครับ โดยในตอนนั้นฝ่ายสหรัฐยังไม่เชื่อว่ากองกำลังจีนในเกาหลี แต่กองกำลังจีนก็ได้เข้าไปในเกาหลีเหนือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยการพรางตัวเป็นอย่างดีครับ และเริ่มปะทะกับกองกำลังสหประชาชาติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลา โดยใช้วิธีการแทรกซึมเข้าไปในแนวหลังข้าศึก แล้วล้อมไว้ครับ และทำลายเป็นกลุ่มๆ โดยเฉพาะเมื่อกองทัพที่แปดสหรัฐได้เคลื่อนตัวเข้าหุบเขาแคบๆครับ โดยนี่ก็คือการรบสุดคลาสสิกของจีนครับ ที่รบไปตั้งแต่สมัยญี่ปุ่นแล้วครับ โดยเพียงแต่ฝ่ายสหรัฐก็ไม่รู้ครับกับยุทธวิธีนี้ โดยยุทธการครั้งแรกกองกำลังจีนผลักดันกองสหประชาชาติด้านตะวันตกใต้แม่น้ำชองซอน กองกำลังสหประชาชาติสูญเสียไปแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นายครับ และยุทโธปกรณ์มากมาย โดยส่วนกองทัพของจีนอาสาสมัครสูญเสียไปประมาณ หนึ่งหมื่น นาย ทั้งๆที่อำนาจการฝ่ายยิงของสหประชาชาติเหนือกว่ามากมายครับ โดยหลังจากการรบครั้งที่หนึ่ง กองทัพจีนทำการจัดการรบใหม่ และวางแผนกองทัพที่ สิบสาม จัดการกับกองทัพที่แปด สหรัฐทางตะวันตก และกองทัพที่เก้า จัดการกองทัพที่สิบ สหรัฐทางตะวันออก โดยมีเป้าหมายนั่นก็คือ การบุกยึดกรุงเปียงยางคืน โดยส่วนฝ่ายสหประชาชาติก็วางแผนการรุกเดิมเช่นเดียวกันครับ โดยทั้งสองฝ่ายเริ่มปะทะกันเมื่อเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยฝ่ายจีนใช้ยุทธเดิมครับ ยุทธการเดิมมาแหละ โดยการปิดล้อมและทำลายเป็นกลุ่มๆ ทั้งทางด้านตะวันตก และฝ่ายสหประชาชาติก็ถอยโดยไม่เป็นกระบวน ฝ่ายจีนก็ได้ยึดที่กรุงเปียงยางในวันที่ หก ธันวาคม และฝ่ายสหรัฐครับก็ถอยเลยเส้นขนานที่ สามสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ ส่วนฝ่ายทางด้านตะวันออก ฝ่ายสหประชาชาติถอยไปยังท่าเรือฮูนัม และหนีออกทางทะเลครับไปยังปูซาน โดยยุทธการครั้งที่สองสหรัฐสูญเสียกำลังไปประมาณ สามหมื่นหกพัน นายครับ และทิ้งยุทโธปกรณ์ไว้เบื้องหลังมากมายอีกตามเคยครับ โดยที่จริงแล้วฝ่ายจีนไม่มีความพร้อมในการรบเลย หลังจากยุทธการทั้งสองครั้ง เนื่องจากฝ่ายกองกำลังบำรุงไม่ทันเห็นเหตุการณ์ แม้กระทั่งเสื้อผ้าฤดูหนาวครับ แต่ก็จำเป็นในการชิงความได้เปรียบ การยุทธการครั้งที่สาม ฝ่ายจีนและเกาหลีเหนือทำการรุกตลอดแนวเส้นขนานที่ สามสิบแปด ครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จนกระทั่งฝ่ายสหประชาชาติถอยประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรครับ ไปยังเส้นขนานที่ สามสิบเจ็ด ในวันที่ แปด มกราคม หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ฝ่ายสหประชาชาติสูญเสียกำลังอีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน นายครับ โดยจีนแล้วก็เกาหลีเหนือก็เหนื่อยมากครับสำหรับการยุทธการทั้งสามครั้งนี้ โดยยังไม่มีกำลังใหม่มาทดแทนเลย ทั้งที่การส่งกำลังบำรุงไม่ทันการครับ เนื่องจากแนวหลังมีระยะทางที่ไกลมาก และถูกรบกวนจากเครื่องบินทิ้งระเบิดตลอดเวลา ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ฝ่ายสหประชาชาติถือโอกาสโจมตีอย่างหนักด้วยอำนาจการยิงที่รุนแรงครับเป็นพิเศษ ฝ่ายจีนก็ได้ต่อสู้ดึงเวลาไว้ครับ ให้การส่งกำลังบำรุงมาถึงครับ แต่ก็ต้องหนีกลับไปครับเส้นขนานที่ สามสิบแปด การต่อสู้ดำเนินจนมาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ฝ่ายสหประชาชาติต้องยุติการโจมตี เมื่อกองกำลังเสริมของฝ่ายจีนมาถึงครับ โดยยุทธการครั้งที่สี่ ฝ่ายสหประชาชาติสูญเสียประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นายครับ ส่วนฝ่ายจีนกับฝ่ายของเกาหลีเหนือก็สูญเสียประมาณ สี่หมื่นสองพัน นายครับ นี่คือยุทธการที่ใช้เวลานานที่สุดในสงครามเกาหลีคือ แปดสิบเจ็ด วันครับ โดยยุทธการทั้งสี่ครั้งทำให้ฝ่ายสหรัฐมองไม่เห็นหนทางการชนะครับ โดยนายพลแม็กอาเธอร์ต้องการยิงระเบิดนิวเคลียร์ แต่รัฐบาลทรูแมนต้องการกำจัดสงครามครับ ฝ่ายจีนเองก็รอกำลังเสริมประมาณ เก้า กองพลครับ โดยการรบเริ่มครั้งใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ครับ โดยคราวนี้กองกำลังของฝ่ายสหประชาชาติ โดยไม่หลงให้ปิดล้อมแล้ว การรบจึงเป็นการยันฝ่ายตรงข้ามไปแนวตลอดทางทิศตะวันตก และฝ่ายทางทิศตะวันออกของคาบสมุทรเกาหลี ทั้งการดำเนินประมาณหนึ่งเดือน ฝ่ายจีนจึงถอนกำลังกลับไปเส้นขนานที่ สามสิบแปด และเริ่มกองทัพใหม่บางส่วนที่ไม่ประสบความสำเร็จพอ จึงถูกฝ่ายสหประชาชาติล้อมไว้ครับ หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็หยุดที่เส้นขนานที่ สามสิบแปด โดยฝ่ายสหประชาชาติสูญเสียประมาณ แปดหมื่นสองพัน นาย ฝ่ายจีนสูญเสีย เจ็ดหมื่นห้าพัน นายครับ หลังจากการรบเล็กๆนี้ก็ไม่ค่อยมีความสำคัญมากนะครับ โดยการเจรจาเริ่มต้นเมื่อเดือนกรกฎาคม หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง โดยฝ่ายสหรัฐพยายามเรียกร้องเงื่อนไขไม่ให้เกาหลีเหนือมีการฟื้นฟูบูรณะถนนทางรถไฟและสนามบินครับ ตลอดจนเงื่อนไขอื่นๆตามที่ต้องการ ตามที่ตกลงกันไม่ได้ เช่นนักโทษสงคราม จนเจรจากลายเป็นการทะเลาะกันที่กินเวลานานกว่า สอง ปีครับ แต่การข้อตกลงก็สุดท้ายก็เป็นเพียงแค่การหยุดยิงครับ แล้วก็การแลกเปลี่ยนนักโทษสงครามที่ไม่ใช่สัญญาสันติภาพ ในสงครามครั้งนี้ครับทั้งสองฝ่ายมีกองกำลังทหารในการรบประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนเท่าๆกันครับ โดยบางจุดของเวลาที่กองกำลังที่แตกต่างกันบ้าง ตามจังหวะของการส่งกองกำลังบำรุง โดยรายละเอียดที่เล่ามานี้ครับมีพื้นฐานประมาณ สามถึงสี่ แหล่ง โดยแต่ละแหล่งล้วนมาจากฝ่ายตะวันตกทั้งสิ้นครับ โดยตัวเลขต่างๆจึงไม่สามารถห่างจากความเป็นจริงได้ และไม่สามารถเอียงเข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับ โดยทางตรงข้ามกัน ตัวเลขทางการของสหรัฐมีประมาณคลาดเคลื่อนสูงมากครับ โดยกล่าวกันว่าฝ่ายจีนสูญเสีย เก้าแสน นายครับ ซึ่งความหมายนี้ก็หมายความว่าทหารจีนที่เข้ารบในเกาหลีตายหมดเลยก็ส่วนมากก็เหมือนเข้าข้างฝ่ายตนเองมากกว่านะครับ โดยชาวอเมริกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายพลแม็กอาเธอร์หยิ่งยโสถือว่าตัวเองเอาชัยชนะสงครามโลกมาแล้วครับ จีนจึงเป็นชนชั้นที่ต้อยต่ำไม่มีอะไรน่ากลัว ไม่เป็นสิ่งที่สนใจการเรียนรู้ของฝ่ายตรงข้าม โดยสหรัฐเพลี่ยงพล้ำต่อฝ่ายตรงข้ามถึงสามยุทธการครับขนาดใหญ่ๆติดๆกันเลย ทั้งฝ่ายกลยุทธ์ที่จีนใช้มาเป็นถึง สิบถึงยี่สิบ ปี ใครที่อ่านสามก๊กก็จะรู้ว่าการปิดล้อมและซุ่มโจมตีเป็นเรื่องธรรมดาที่ทำมาตั้งแต่โบราณครับ โดยนอกจากนี้ฝ่ายสหประชาชาติมียุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่ามากมายครับ ทั้งคุณภาพและปริมาณต่างๆ โดยสิ่งที่สหรัฐบรรลุในสงครามเกาหลี จึงไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นความประสบความสำเร็จ ถ้าไม่ใช่ความพ่ายแพ้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสงครามเย็น The Series อี พี สอง นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ